สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Winya สิพาไปเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเมืองอุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่นะครับเนาะ ในเมื่อถ้าคลิปที่แล้ว ถ้าเอฟซีได้ติดตามคลิป Winya นะครับเนาะ สิฮู้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงหลายนะครับ ลดลงบักแฮงเลยนะครับ ลดลงหลายแล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าแหล่งอาหาร แหล่งนั่งทานอาหารบรรยากาศดีๆ เขื่อนอุบลรัตน์ก็คือบางแสนสองนั่นนะครับเนาะ เป็นจั่งใดเนี่ย เขาจะเปิดให้พี่น้องประชาชนลงไปกินข้าวกินน้ำไป ลงไปรับความสุขกับการเล่นน้ำไปนะครับ หน้าฮ้อนๆ นี่พี่น้องก็ โอ้ เต็มเบิดเด้พี่น้องเนาะ อยู่หั่นนะครับเนาะ เต็มเบิดนะครับเนาะ มื้อนี้ Winya ก็สิไปเบิ่งนะครับ เริ่มคลิปจากนี่ละ หน้าตลาดอุบลรัตน์ว่าหั่นแหละเนาะครับ เริ่มคลิปจากหั่นสิลงไปนี่แหละ บางแสนสองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ ประชาชนเข้ามาหลายอยู่เนาะครับ ในอุบลรัตน์เฮานี่ ประชาชนมาเที่ยวหลาย มื้อนี้ Winya เข้าลงมาเนาะครับเนาะ หลายเลยล่ะ ที่ Winya ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เปิดใช้งานไปเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งนะครับเนาะ ไปลงไปเบิ่งนี่ครับ ก็ผ่านนี่ละ สิลงไปทางท่าเรือทางตลาดน่ะ พี่น้องก็คือผู้เคยมานะครับเนาะ เคยมาก็สิฮู้นะครับ ก็สิฮู้ว่า โอ้ย บางแสนสองผมไปดูแล้ว ว่าสิว่าครับ กะแม่นอยู่ผู้เคยมาเนาะ ผู้บ่เคยมาก็สิจะเห็นนำนะครับนะ ก็ขี่รถออกจากตลาดมุ่งหน้าไปทางอุทยานน้ำพองพุ้นล่ะครับ อุทยานน้ำพองไปทางอำเภอบ้านฝางได้ ไปทางหนองเรือได้พุ้นล่ะครับเนาะ พี่น้องบ่เคยมาเด้อ ผู้เคยมาก็อยากเห็นเนาะ ว่าบางแสนสอง แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเปิดยังครับ เดี๋ยว Winya จะพาไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ เปิดแล้วหรือบ่ทันเปิด เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งว่าน้ำลดลงขนาดนั้นแล้ว เขื่อนอุบลรัตน์ก็บ่ได้ระบายน้ำแล้วนะครับ ก็คือเปิดผลิตกระแสไฟฟ้าให้พี่น้องใช้ซื่อๆ เนาะ ครับ จั่งซั้นเด้อพี่น้อง Winya ก็มาติดตามให้นะครับเนาะ คันเอฟซีเพิ่นขอมาแล้วก็ Winya สิพาไปนะครับเนาะ พาไปเที่ยวไปเบิ่งนะครับเนาะ หรือเอฟซีผู้ท่านอื่นอยากให้ Winya ไปหม่องใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ คันมันบ่เหนือบ่ากว่าแรงของ Winya นะครับ คันมันไกลเกินไป Winya ก็สิต้องรอโอกาสนะครับ ดีๆ นะครับเนาะ ให้แล้วไฮ่แล้วนา แล้วสวนเบิด เพิ่นสิพาไป เอา มื้อนี้ใกล้ๆ ก่อน แถวบ้าน Winya ก่อนเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่มเบื่อ Winya จะแม่นพาหยังไปเที่ยวตั้งแต่บ้านเขื่อนอุบลรัตน์แท้เนาะ เพิ่นว่า เพราะเอฟซีเพิ่นก็ยังอยากเบิ่งอยู่นะครับ เอฟซีเพิ่นก็ยังอยากเบิ่ง ยังอยากติดตามอยู่นะครับนะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาไว้ให้อยู่ดีมีแฮง จั่งไปเที่ยวไกลๆ กันนะครับเนาะ ครับ ไปตอนนี้เกิน โอ้ มันยังบูลงหั่น <laughs> นะครับเนาะ ครับ อ่ะ นี่ครับ นี่เขื่อนอุบลรัตน์เฮา เป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นบ่ เนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์ น้ำเขื่อน โอ้ย ยังหลายอยู่ครับ น้ำยังหลายอยู่เด้อ เบิ่งแล้วก็ได้ ร้านอาหารชายเขื่อน หม่องนี้ก็เป็นหม่องนั่งทานอาหารนะครับ ร้านปลาตองนี่แหละนะครับเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง อ่ะ ดูบางแสนสองดูเป็นจังใดแน่นะครับเนาะ เป็นจังใดแน่ครับ ขี่ลงมานะครับ เนี่ยเบิ่งน้ำ เห็นบ่ โอ้ย น้ำยังไหลอยู่พี่น้อง คือสิบ่ทันได้เปิดให้บริการดอก ซ่อมเบิ่ง เอ้า ฮู้บ่ฮู้ก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ครับ เลี้ยวขวามือเด้อครับเด้อ ขึ้นมอ ลงมอมาน้อยนึงนี่แหละ บางแสนสอง เนี่ย ตรงขวามือ Winya เปิดไฟเลี้ยวเด้อครับเด้อ ตรงเนี้ยเพิ่นมีป้ายบอกอยู่ดอก นี่ครับ บางแสนสองนี่ เลี้ยวขวามือลงไปนี่แล้วนะ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นเปิดบริการให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวมานั่งไปนะครับนี่นะ ยินดีต้อนรับสู่บางแสนสองนี่แหละครับเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจังใดแน่ เปิดไปเนาะ น้ำยังหลายอยู่ นี่เขาเจ้ามีป้ายให้หม่องจอดรถจอดเรือเด้ครับ แสดงว่าลงบ่ทันได้ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ รถ โอ้ มันสิได้อยู่พี่น้อง บ่แน่ บ่แน่ครับ ก็มีเขาเจ้ามาบริการนะครับ มีบริการมาเอิ้นเฮาไปนั่งร้านเขาเจ้าเนาะ ก็จังว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดานะครับเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เขาเจ้าก็สิมาเอิ้นมาเชิญชวนเนาะ เฮาเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ กะทางแคบจักหน่อยพี่น้อง มันอาจสิเป็นช่วงละว่าบ่ทันได้เรียบร้อยเนาะ ครับ ไปลงไปเบิ่งพี่น้อง ลงไปเบิ่ง บ่แน่ใจว่าเปิดให้ใช้ไปเนาะครับ ว่าให้พี่น้องขึ้นมาสิทางลักษณะแบบนี้นะครับ น่าสิเป็นลักษณะแคบที่ Winya เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่ออยู่ เขาเจ้าก็มาชวนเขาเจ้าอยู่ ครับ โอ้ยเนาะ มันมีบริการให้แพมาจอดได้ฟังได้อยู่ครับ จอดฟังได้อยู่เนาะ จอดฟังได้อยู่ แสดงว่าบ่แม่น มันก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ทางลงบ่ได้นะครับเนาะ ทางลงไปบ่ได้แล้วครับ มีจอดเป็นบางส่วนพี่น้อง ก็คือลักษณะแบบคันมามีบางจุดก็ยังมีหม่องจอดรถให้เฮาจอดรถแล้วลงไปทานอาหารอยู่แพเพิ่นได้นะครับเนาะ แต่สิขี่รถเลาะคือเก่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอแจ้งข่าว FC ทราบ คันมาเที่ยวก็มาได้อยู่นะครับ มาได้ปกติ แต่หากสิลงไปลึกๆ แบบรถจอดลึกๆ กันบ่ได้นะครับเนาะ สิบ่ได้เลยนะครับเนาะ สังเกตว่าแพนี่มาจอดตรงนั้นเลยครับ จอดตรงบ้านเขาเจ้าเลยแหมนะครับเนาะ ก็ลงไปบ่ได้นะครับ Winya สิไปเก็บภาพงามๆ หรือบรรยากาศตรงนั้นบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันลงบ่ได้อีหลีครับเนี่ย ลงไปก็เป็นหม่องจอดรถเขาเจ้าซื่อๆ นะครับ หม่องจอดรถซื่อๆ นะครับ ก็บ่ได้นะพี่น้อง ขอแจ้งข่าวว่า ลงไปคือเก่าบ่ได้เด้อครับเด้อ ลงไปจอดอยู่ตรงนั่นบ่ได้แล้วนะครับ ก็แค่ลงมาจอดในร้านบ้านเขาเจ้า แล้วก็ลงไปนั่งแพน่ะได้อยู่ครับ ปกติ แต่ว่ามันบ่แม่นแพลึกคือเก่าเด้ครับ บ่ได้ลงไปลึกๆ คือเก่าแล้วนะครับเนาะ ก็คือลงมาได้แค่นี้แหละครับ ลงไปฮอดสุดน้ำ เพราะน้ำขึ้นมาหลายนะครับเนาะ เนี่ย น้ำมันขึ้นมาหลายเห็นบ่พี่น้องนะ น้ำขึ้นมาหลายก็เลยลงไปบ่ได้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งต่อไปว่ามีหม่องใดแน่ครับ ออกจากบางแสน 2 ออกมานะครับ ก็ปรากฏว่า ก็เอารถมาจอดได้เป็นบางจุดนะครับ พี่น้องเด้อ ขอฝากฮอด FC นะครับ เอารถมาจอดได้เป็นบางจุดนะครับ จอดในบ้านเขาเจ้า ในร้านเขาเจ้านะครับ ลงไปแพ แพเนี่ยมาเกยกับครัวบ้านเขาเจ้าเลยนะครับ บ่หลายคือเก่า ตะกี้เฮาต้องเอารถลงไปจอดในแพแม่นบ่ครับ ตรงลึกๆ ลงไปแม่นบ่ เฮาจอดตรงโน้นเลย แล้วก็นั่งกินสบายๆ แล้วก็ไปเล่นน้ำได้ ตอนนี้ก็เล่นน้ำได้บางส่วนนะครับ ก็ขอบอก FC นะครับ รถลงจอดได้อยู่ แต่แห่งบ่หลายคือเก่า บ่คือตะกี้นะครับ พี่น้องสิมานั่งกินนั่งทานอาหารก็ได้อยู่นะครับ ก็แต่หังบ่บูมคือตะกี้ บ่คือตะกี้นะครับ ตอนน้ำน้อยๆ นี่ก็ โอ้ รถมาเที่ยวหลาย ประชาชนมากินข้าวกินน้ำหลายเนาะ เป็นกลุ่มสนุกสนานเลยนะครับเนาะ แต่นี่ก็บ่ได้หลาย อ่ะ คอยติดตามเบิ่งว่าเป็นในร้านอาหารต่อไปนะครับเนาะ โอ้ พี่น้อง หน้าหนาวนี่มันหมอกควันหลายนะครับเนาะพี่น้อง ปกติ Winya ขี่รถมาเส้นนี้นะครับเนาะ เส้นภูเขาตระหง่านเขียวชุ่มชื่นนะครับนะ ทีนี้เนี่ยบ่เห็นภูเขาเลยพี่น้อง เห็นบ่ มนอักลากเห็นบ่พี่น้อง คันเห็นก็สิมนๆ หมอกๆ เนาะ เป็นหมอกไหมครับ หมอกควันนะครับพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเผาหญ้า เผาคา เผานั่นเผานี่เนาะ หญ้าก็สิหลายๆ นะครับเนาะ ก็แนมเห็นภูมิทัศน์สวยงามเลยนะครับ วิวงามๆ ก็บ่เห็นเลย ก็โอ้ บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮาก็เอาได้แต่เห็นนะครับ เห็นแต่ความงาม มองแต่ด้านเดียวเนาะครับ บางทีอาจจะมองแต่ด้านเดียว ด้านที่ความงาม แต่ความบ่งามมองจักหน่อยแหน่ เห็นว่าก็ได้นะครับเนาะ เอา Winya ก็สิให้ FC เบิ่ง ที่มาถ่ายตอนนี้ให้เบิ่งนี่ เพราะว่าให้มองอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมที่บ่งาม เห็นบ่นี่ แนมไปในภูเขานี่ เป็นขาวมนโลกๆ ไหมพี่น้อง ต้นไม้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเนาะ เขาเล่ามองมุมมองสองด้านนะครับ ด้านที่ดีบ้าง ด้านที่ไม่ดีบ้าง ก็คือคนนี่แหละครับ ที่เราต้องมองว่า มองด้านที่เขาดีอย่างเดียว แต่ด้านที่เขาเสียไม่ได้มองนะครับ ก็ต้องมองว่า ด้านที่เขาดีบ้าง เขาเสียบ้าง ก็ต้องมองคือกันนะครับเนาะ เอาธรรมะเข้ามาแกมจักหน่อยนะครับ เอาเบิ่งครับ ไปติดตามไปเบิ่ง โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเนาะ มวลอักลากภูเขาแนมไปขาวจนโพนนะครับเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันหนาว แล้วก็พอสวยๆ มาก็ฮ้อนไหมครับเนาะ ต้นไม้เฮาบ่ได้รับน้ำ บ่ได้รับฝน แห้งเหี่ยวนะครับ ปลิใบ เขาเอิ้นว่าปลิใบ เอ้ย เขาเอิ้นว่าเปลี่ยนใบ เขาเอิ้นหยังก่อนพี่น้อง ต้นไม้สิเปลี่ยนใบนะครับ ก็สิโลนใบโลน ก็สิเริ่มมีใบใหม่ขึ้นมา ก็สิฝนเมษาสิตกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเนาะ ก่อนเมษาก็มี ลางเทื่อตกมาต้นไม้ก็สิเขียวนะครับ ฤดูกาลเป็นธรรมชาติของไปนะครับเนาะ จังนี้ก็แห้งแล้งแล้วก็โอเค เบิ่ง <laughs> นะครับ ก็บ่สวยงามพี่น้อง บ่แม่นเอาความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งเด้ เอาความที่แบบการเปลี่ยนไประหว่างหน้าแล้งกับหน้าฝนนี่แม่ครับเนาะ ภูเขาแตกต่างกันนะครับเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยว Winya สิพาไปชิมอาหารร้านอะหยัง พ่อใหญ่นาตาลองว่าซั่นนะ เดี๋ยว Winya สิไปเบิ่งครับเนาะ Winya ขี่รถผ่านดูๆ บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ สินั่งกินกาแฟจักแก้วเนาะ อยู่ร้านเพิ่นเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศร้านเพิ่นนำเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ กะเลยบ้านโนนศิลามานะครับ สิมีป้าย นี่มีป้ายนะครับ อยู่ข้างหน้านี่นะครับ เห็นปะ เฮาหาเอาแล่นมาจากเขื่อนนะครับเนาะ แม่นนาตาล่องบ่นี่
นาตาทูน
นาตาทูนว่าซั่นว่านะครับ เป็นร้านนาตาทูน มันบรรยากาศจะเป็นจั่งใดน้อ นาตาทูนนี่ครับ นี่ เดี๋ยวไปตามเบิ่งหานาตาล่องนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนาตาล่องเนาะ เริ่มไอ้เลยนาตาล่อง ไอ้เลยนาตาทูนมา เลยนาตาทูนมามีป้าย โปรดสังเกตป้ายเพิ่น นาตาลองนี่ เป็นสังกะสีเก่าๆ อยู่ครับเนาะ เอาดีว่าอยากสิเข้าไปเบิ่งนะครับ เอา เพิ่นคือปิดเนาะ บาดนี้นาตาลอง คือปิดเนาะพี่น้อง ปิดไว้จ้อยแหม ก็เลยปิดพี่น้อง นาตาทูนแม่นบ่ นาตาทูน Winya ก็ว่าจะเข้านาตาล่อง นาตาล่องก็ปิดจ้อยพี่น้อง <laughs> ปิด เพิ่นมาเขียนว่าเปิดอยู่เด้ เปิดค่ะ แต่ว่าหากประตูปิดแม่ครับ เอ้า Winya ไปครับ ไป <laughs> สิพาพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้สิพาไปบ้านนอกคอกควายบ่เข้านะครับ สิไปไอ้ยังกับติดๆ กันนะครับ สิลองเบิ่งบรรยากาศตรงนั้นเนาะ ไปลองเบิ่งตรงนั้น เนี่ย ออกมาทางนี้นะครับเนาะ อีหยังตรงนี้หือ ร้านหยังอยู่ตรงนี้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง เอาลงไปเบิ่ง นี่หม่องเดียวกัน อันนี้แหละครับ ครับ บ้านนอกคอกควายเนี่ย อยู่ติดกันกับบ้านริมเขื่อนนะครับ นั่นๆ เห็นปะ นี่หม่องนี้ ฝั่งนี้สิเป็นบ้านนอกคอกควายนะครับเนาะ ริมเขื่อน เดี๋ยว Winya สิไปบ้านริมเขื่อนนะครับ ไปลองนั่งทางบ้านริมเขื่อนเบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศ ลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง เพราะว่าบ้านนอกคอกควายเนี่ย คอกควายเนี่ย Winya ไปเบิ่งแล้ว นั่งดูอยู่นะครับเนาะ ไปเบิ่งบ้านริมเขื่อนจังหน่อย มาฮอดนี่มีแยก เห็นไหมครับเนาะ ลงมานี่มี เห็นปะ บ้านนอกคอกควายนี่เพิ่นสิแยกไปทางขวาซ้ายมือนะครับ ริมเขื่อนคอฟฟี่นี่ Winya สิมากินกาแฟก็เลยสิเข้ามาทางนี้นะครับ ไปเข้าบรรยากาศทางนี้นะ เอาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย มีหม่องจอดรถอยู่เด้ล่ะ หม่องจอดรถยังดีเลยล่ะ เดี๋ยว Winya ไปหาหม่องจอดรถกันครับ หาหม่องจอดรถจะเข้ากัน หาหม่องจอดรถก่อนนะครับเนาะ หาหม่องจอดรถก่อนนะครับ นี่ร้านเพิ่นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยว Winya จอดรถก่อนนะพี่น้องเนาะ จอดรถกันนะ ครับเนาะ กะมาจอดหม่องบ้านนอกคอกควายเนี่ย เข้ามาบริเวณเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นสิแยก บ้านนอกคอกควายเพิ่นสิแยกไปทางนั้นเนาะ เขาออกซ้ายมือ บ้านริมเขื่อนสิออกมาทางขวามือแบบนี้นะครับเนาะ ครับ บรรยากาศดีครับ เพราะว่าตรงนี้ภูเขางามๆ เลยเห็นปะ แต่ว่ามันหน้าแล้ง พี่น้องต้องเข้าใจนะครับเนาะ เอาได้เข้าไปร้านเพิ่นดีกว่านะครับเนาะ ไปครับ ก็ขอแจ้งข่าว FC ทราบนะครับว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น คลิปที่แล้วนะครับ เพิ่นปิดแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลคือเก่า กับประชาชนที่มาเที่ยวร้านอาหารยังมาได้อยู่ครับ แต่ว่าบางแสนสองเบิดสิทธิ์ลงนะครับ เพราะว่าลงไปแล้วก็หม่องนั่งบ่มีหลายนะครับเนาะ Winya ก็เลยแวะมานั่งร้านริมเขื่อน อยู่ติดกันกับบ้านนอกคอกควายนี่แหละครับเนาะ นะครับ นี่ ริมเขื่อนคอฟฟี่ ยินดีต้อนรับนี่นะครับเนาะ ไปเข้าไปชมนะครับเนาะ พี่น้อง บรรยากาศเป็นจังไดแน่ เอ้า <laughs> มีฮอดนา เออ ติดต่อ มีฮอดนาครับพี่น้อง นี่เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วเด้อนี่ หว่านข้าวแล้ว มีสระน้ำสระหยังนะครับ บรรยากาศนะครับกะชิวๆนะครับ ก็เฮ็ดดีเด้ล่ะพี่น้อง แต่ Winya เคยมาถ่ายคลิปอยู่ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ดอกทานตะวันบ่ทันได้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวใหญ่ก็มีดอก หม่องจอดมอไซค์ บรรยากาศเลย อ่ะ นี่ครับ ฮอดแล้วริมเขื่อนนะครับ บรรยากาศครับ อ่ะ ครับ ก็นี่ตรงที่เขามาจอดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ครับ บรรยากาศ เขาเจ้ากำลังสิปลูกดอกไม้ประดับประดาเนาะ ดอกทานตะวัน คันยามถึงเวลาจักหน่อยก็ดอกเหลืองเออนะครับพี่น้อง เขาเจ้าก็สร้างบรรยากาศ แต่ดอกนี้กินหมากได้นะครับ อนาคตจักหน่อยก็กินหมากได้เลยเด้นี่นะครับนะ ครับ ไป ย่างไปเบิ่งบรรยากาศเข้ามาร้านเพิ่นนะครับ นี่ การตกแต่งนะครับ ตกแต่งต้นไม้ต้นไหลต่างๆนะครับ มีสระน้ำพร้อม สระน้ำมีบุมมีบัว ไป เดินไปนู่นเลย ครับ เข้ามาจากในร้านเพิ่นเนาะ ก่อนเฮาสิเข้าไปนั่งนี่ เฮาต้องมาสั่งของก่อนนะครับเนาะ เขียนรายการอาหารให้เพิ่นเนาะ เมนูอยู่หั่นนะครับเนาะ มาติดต่อเพิ่นอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วมาสั่งแล้วเฮาจ่ายตังค์เพิ่นแล้วเฮาก็ออกไปนั่งรอเลยนะครับเนาะ ครับ ไปติดตามบรรยากาศนะครับ บรรยากาศไป โอ้ น้ำ ฮอยน้ำท่วมนะครับพี่น้อง น้ำท่วมเด้ ฮอยการน้ำท่วมเนาะ ท่วมเบิดบ่พี่น้องแถวนี้เนาะ น้ำท่วมเบิดละ ก็มีซุ้มศาลนี้ นี่นอน นี่นะ เอาไปไหนนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนะ ก็มีโต๊ะอาหารนะครับพี่น้อง นั่งเลือกนั่งนะครับ พี่น้องมาก็มาเลือกนั่งได้เลยครับ นั่งมุมซ้ายมุมขวาได้เบิดนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ หม่องนี้ก็มาเซลฟี่ ถ่ายรูปเอาน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พุ้น นั่งถ่ายรูปอยู่นี่ เห็นบ่ครับ โอโนนซ่าอยู่นี่ เกิดตะเกียงรุ่นเก่า เจ้าพายุสมัยตา Winya เป็นเด็กน้อยครับ โอ้ มีหม่องนั่งเล่นนะครับ พุ้น พุ้นก็ฮ่มไม้ครับ หม่องนั่งเล่นคือกัน มีฮ่มไม้ มาโอโนนซ่าอยู่นี่ก็ได้ครับ โอ้ มีอู่นอนพร้อม มีอู่นอนเล่นอยู่พุ้นพร้อมครับ เห็นบ่ เอ้า มีรถอีแต๊กพร้อม มีมันนี่ สุดยอดนะครับ บรรยากาศดูครับ บรรยากาศเลยแหละ ด้านนี้เป็นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ อีกด้านหลังเป็นภูเขา นี่ เห็นไหม ด้านบนนี่เป็นหินช้างสีอยู่เทิงครับ หินช้างสีอยู่มุมเทิงนี่ เห็นปะนะครับ ตรงนี้เลย เข้าไปนี่เห็นปะ นี่บรรยากาศ อ่ะ ไปรอเบิ่งสถานที่ต่างๆดูครับ สถานที่ต่างๆ ไปเบิ่ง
แต่มันไม่มีหลอดด้วยนะ
นี่ โต๊ะหม่องนั่งทานอาหาร บรรยากาศนะครับเนาะ ไป โอ้ Winya มาแต่กี้บ่ได้ย่างนะครับ บ่ได้ย่างเข้ามาเลิกปานนี้เนาะ เอ้า มีแหพร้อม เขาเจ้าสิให้เฮาไปหว่านเอาบ่นี่ปลานี่ <laughs> ลักเมียบ้านจะไปยังแหนี่ <laughs> นะครับนะ เว้าไปพี่น้อง บ่ดีนะครับเด้อ อย่าไปเฮ็ด ผมเว้าเนาะ Winya ก็เว้ากันไป ไปเบิ่ง เป็นบรรยากาศจั่งใดต่อไป มันมีหยังข้างหน้าเนาะ เฮาบ่ฮู้เด้พี่น้อง คือ Winya สิถ่ายให้ละเอียดจักหน่อยเนาะ ให้ฮู้ว่า เข้ามาแล้วบรรยากาศมีหยังแหน่อยู่ข้างในนี่นะครับเนาะ ไปเบิ่ง ไป เลี้ยวซ้าย ออกทางซ้ายกัน ทางนี้กัน โอ้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าว เขาเจ้าหว่านข้าวพี่น้อง นี่ ต้นทานตะวันเขาเจ้าปลูกกำลังงาม เห็นไหมพี่น้อง จอดรถอยู่หั่น เห็นบ่ Winya จอดรถอยู่พุ้นเลยนะครับเนาะ ไปย่างเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ถ้าข้าวงามชม อยู่ตรงข้ามเฮาก็เป็นบ้านนอกคอกควายอยู่ด้านนั้นเนาะครับ นะ คือถ้าบ่สังเกตสิบ่ฮู้เนาะครับ เป็นคนละร้านนะครับเด้อ ร้าน อันนี้คือร้านริมเขื่อนนี่ ริมเขื่อนก็โอเค สมชื่ออยู่ว่าบ้านริมเขื่อน เพราะมันติดเขื่อนคือกันนะครับ เขตแดนเขาเจ้าสีแดนกันหม่องหั่นล่ะ หม่องเขาเจ้าเฮ็ดนาไปนี่แม่นบ่ ตรงนั้นก็เป็นของบ้านนอกคอกควายตรงนั้นกันไปนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันซะได้บุนะครับเนาะ พี่น้องถ้ามันตามคลิป Winya เนาะ ที่เคยมาตามคลิปตอน Winya มาติดตามน้ำท่วม น้ำท่วมใต้ฮอดตารางเขาเจ้าเด้ครับเนาะ หม่องนี้ก็ หม่องต้นน้ำสานี่ก็จมดิ่งไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมหมดนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมคือกันนะครับ แต่เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ตรงนี้ที่มันหม่องย่างมาเนี่ย มันเป็นฮ่มนะครับ มีซุ้มบอกครับ ซุ้มที่เท่าไหร่เท่าไหร่มาเนาะ เนี่ยบ้านริมเขื่อน โอ้ น้ำท่วมก็สิท่วม ลดลงแล้วครับนี่ นี่น้ำมันนี่ก็สิท่วมเบิดตัว ปลาเปอก็สิออกเบิดแล้วเนาะ พี่น้อง ไปเบิ่ง เอารายละเอียดเด้อครับเนาะ พี่น้อง Winya มาให้ฮู้รายละเอียด โอ้ เรือเขาลำนั้นเฮ็ดหยังน้อมา แล่นปืดๆอยู่ โอ้ มีรูปหัวใจแบบใด เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง <laughs> คลาสสิกเสียวะ <laughs> ไปเบิ่ง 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 รูปทรงหัวใจนี่ รูปเนี่ย เขาเจ้าเอาหยังเฮ็ด เอาไม้ไผ่ เอาไม้ฮวกไหมครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นช่องแล้วไม้ฮวกยัดยัดยัดกันขึ้นมาเพีย ป๊าดจีโต แน่นอนแต่ว่า เนี่ย มานั่งถ่ายรูปเซลฟี่อยู่พี่ โอ้ บ้านริมเขื่อนถืกแล้ว ตั้งชื่อเขาเจ้าตั้งชื่อถืกแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบอกให้เอฟซีทราบนิดนึงว่า บางแสน 2 ก็ลงไปได้อยู่ครับ ลงไปกินข้าวกินน้ำได้ แห่งบ่คือเก่านะครับ แห่งบ่กว้างขวางคือเก่า คือสมัยที่ว่าน้ำลดหลายๆ นะครับเนาะ ครับ เขาเจ้าไปหาปลาหรือมันจั่งใดเนาะ ขี่เรือไปนะ หรือว่าเอานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะครับเนาะ โอ้ ลมเย็นดีๆ พี่น้อง ลมเย็นสวยๆ ไหม นี่ก็มีประชาชนเพิ่นมากินข้าวกินน้ำอยู่เด้ เห็นบ่ เนี่ยบรรยากาศเด้ครับเนาะ คือหันเฮาเข้ามาตรงบ้านนอกคอกควายที่มีชื่อบ้านนอกคอก เลี้ยวเข้ามาเนาะ คันออกไปทางด้านซ้ายมือสิเป็นร้านบ้านนอกคอกควาย คันมาทางขวามือสิเป็นบ้านริมเขื่อน โอ้ นะครับ ใกล้ๆ กันพี่น้อง ใกล้ๆ กันนะครับเนาะ ครับ นี่บรรยากาศเบิ่งพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ภูเขาบ่เขียวดอก แดงจึ่งๆ โอ้ แนมไปมันบ่เห็นครับพี่น้อง มันมัว มันหมอกหลายเนาะ หมอกหลาย บ้านริมเขื่อนนะครับเด้อ บ้านริมเขื่อนเนาะ สวนอาหารเพิ่นเปิดบริการแล้วครับเด้อ นะครับ คันพี่น้องมา เดี๋ยว Winya สิขออนุญาตไปกินกาแฟนะ แซ่บๆ นะครับเนาะ ไป เราไปเบิ่งฝั่งนั้นเป็นจั่งใดแน่ บ่แปลกใจว่าชื่อร้านเขาเจ้าบ้านนอกคอกควาย คือเป็นบ้านนอกนะเนาะ บ้านนอก แต่มีคอกควายไหมครับ ควายดอน ตอนน้ำท่วม Winya เลยโตนคือหยังนี่ น้ำท่วมเบิดเลยหม่องหั่น มีหม่องอยู่ มันบ่มีหม่องอยู่เลยครับ น้ำท่วม น้ำท่วมใต้ถุนเขาเจ้าเบิด มันก็พุ้นแหละหลบไปอยู่พุ้นน่ะหม่องจอดรถพี้นะพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าก็เลยเอา พอน้ำลดลงเนาะ ต่อไปคงสิบ่มีน้ำท่วม เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดนาเลยนะ เป็นนาปังไปเลย สูบน้ำเฮ็ดนาปังก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว คันข้าวงามนี่ก็นักท่องเที่ยวมาชม กินกาแฟกินข้าวชมนาพร้อมนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์ช่วงน้ำลดนะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้แวะมากินร้านกาแฟ ร้านริมเขื่อนนะครับ บ้านนอกคอกควายนะ Winya ไปแล้ว บ้านนอกคอกควายนะครับเนาะ Winya ไปนั่งแล้ว มื้อนี้มาบ้านริมเขื่อนบ้างนะครับเนาะ มาไปเบิ่งบรรยากาศในร้านเพิ่นอีกจักหน่อยเนาะ ครับ ย่างกลับขึ้นมานะครับเนาะ กลับขึ้นมาก็นี่ตรงร้านหม่องอาหาร เพิ่นเฮ็ดอาหารอยู่หั่นเนาะ เฮาสั่งแล้วก็มาจองหม่องนั่งเนาะ ไปทางพุ้นก็ได้ อีกมุมหนึ่งมาพี้ เอ้า บาดนี้มาตรงนี้ ไม้ไผ่บ่คือกันเด้อพี่น้อง ไม้ไผ่เขาเจ้าบ่ได้วางขวางเด้บาด วางรองเด้บาด สิย่างยากกว่ากันบ่พี่น้อง <laughs> อันเด็กน้อยย่างระวังตกเด้อ แต่เขาเจ้าตอกตะปูแน่นอยู่ดอกเนี่ย วางรองครับ วางรองบาดเนี่ย วางรองครับ มีซุ้มนั่ง โอ้ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีนะ เย็นสบายเลย ซุ้ม มันเป็นซุ้ม ซุ้ม ชื่อซุ้ม ซุ้มเบอร์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเนาะ กับบรรยากาศได้นะ เป็นตานั่งอยู่เลยแหละครับพี่น้องเนาะ เป็นตานั่งอยู่เนาะนะครับเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง มีโอกาสว่างๆก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะ มานั่ง หรือพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ คันมีโอกาสได้มาก็ลองมาเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็บรรยากาศดีไหมเนาะ ปู๊นฮอดซุ้มพุ้นน่ะ ไปสุดหม่องเขาเจ้านั่งกินข้าวอยู่นะครับเนาะ เอา Winya สิลงมาตรงขวามือ เดี๋ยวลงมาแม่นหยังอยู่นี่ สำหรับอิหยังอยู่นี่ มีหอนหม่องแนวดักปลาไป สำหรับตอนน้ำท่วมเขาเจ้าก็สิมาดักปลาไปทั่วเด้เนาะพี่น้อง ดัก <laughs> จังได๋ พุ้นน่ะ แนวซุ่มดักปลาหรือแม่นตุ่มดักปลาเขาเจ้าเนาะ มาดักแนวมื้อนี้ครับนี่ เอ้า นี่ มื้อนี้มันสิเป็น โอ้ คือโยกเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นมาบ่ได้โยก เอ้า สนามบัด เป็นสนามอิหยังอยู่นี่ เห็นบ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ มีอู่ มีอู่ มีอู่ให้นอน ครับ มีอู่ มีอู่ให้นอน นั่งได้บ่เนาะ Winya นั่งขาดบ่เนาะ ขาดแล้วตกตุ่มลงนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง อ่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ก็จั่งใดก็ลองมา นี่ เขาเจ้ามีอู่ อู่ให้นอนยามมื้อแลง อาจสิมาชมตะเว็นตกดินอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง เนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ มาถ่ายรูปเซลฟี่เอาแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์อยู่นี่แหละ มาชมตะเว็นตกดินยามมื้อแลงนะครับ บริเวณนี้ได้นะครับ นี่บรรยากาศ ตอนนั้นน้ำท่วม ท่วมเบิดเด้พี่น้อง สิบอกให้เด้อนี่ ท่วมไปเบิดเด้อนี่ เอาหม่องหั้นก็มีหม่องนั่งเห็นบ่ มีฮ่มไม้พร้อม อ๋อ รถอีแต๊กก็มีพี่น้อง นั่น ซุ้มนั่งเห็นบ่ 30-40 ซุ้ม เบิ่งดูบรรยากาศเห็นบ่ นะครับ เนาะ มื้อนี้Winya ก็ได้พาเอฟซีมาเบิ่งบรรยากาศหรือว่าร้านค้าร้านอาหารที่เหนือเขื่อนนะครับ หลังจากน้ำลดแล้วนี่ เปิดบริการประชาชนไปนะครับ บางแสนสอง ปรากฏว่าเปิดอยู่ครับ เป็นบางส่วนนะครับ เปิดเป็นบางส่วน แต่ละขับรถเลาะเขามานะครับ เลาะภูเขามาเรื่อยๆนะครับ เลาะภูเขามาจากพุ้นนะ พุ้นมาจากเขื่อนอุบลรัตน์พุ้นนะครับ มาจากบางแสนสอง เลาะมา เลาะมานะครับ กะมีร้านตาทูนเนาะ ร้านตาทูน ร้านนาตาลองนะ นาตาทูน นาตาลอง แล้วก็มาริมเขื่อน แล้วก็มาบ้านนอกคอกควายนะ Winya ก็สิมากินกาแฟอยู่นี่จักคราวเนาะครับเนาะ แล้วก็จั่งสิไปต่อ สิพาไปไสนั่นคอยติดตามนะครับเนาะ เอาซั่นละครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าเขื่อนหลังน้ำลดนะครับเนาะ ครับผม Winya ก็ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามให้กำลังแรงใจนะครับเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าสิพาไปเที่ยวไสแหน่ พาไปจั่งใดแหน่นะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ Winya ก็ขอให้เอฟซีกดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ